หลังไม่ได้
งานนี้นะจอยซ่อมเองเหรอ
ซ่อมเอง
แล้วหมา
อะไร
แล้วหมาตรงนี้เราฟ้องหมา
ด็อกหมา
อะไรนะ
เด็กกำลังหัดพูด
เราเราเราฟ้องหมาลองคันนี้เราฟ้อง
อันนี้รถโฟโอเคไปละ
รถโฟล์ ซ่อมมาแล้วรู้เรื่องแล้วพี่ป่านรู้เรื่อง
หมา
เดี๋ยวไปงด แล้วดิ ว้าย
เบรก หยุดหยุดชนอีก
ขวามา
บายบายหน่อย
กลับไม่พ้นแล้วนู่นเข้าโน่น ไปเข้าซอกนั้นไป
ชนอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่เล่นเลยชนอีกแล้วขับชนอีกแล้ว มันชนแล้วสแตมจะเหยียบ
งงนะสิ ตรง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  ชนประตูหยุด